ทุกคนมามัดรวมๆวัดปังๆในเส้นทางจากนครลาซาแห่งทิเบตมาอย่างชายแดนทิเบตจีนอินเดีย วัดแรกนะคะยกให้นะคะสากยะเซาเทิร์นค่ะ วัดนี้นะคะได้เก็บรวบรวมตำราคำสอนพระไตรปิฎกโบราณนับพันปีเลยนะคะ ที่นี่จึงมีไอเดียเจ๋งๆค่ะ ด้วยการเอานักโบราณคดี นักวิชาการด้านศาสนานั้นนำจารึกหรือว่าตำราพระไตรปิฎกมาสแกนทีละแผ่นนะคะ เพื่อทำเป็น e-book ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าภายใน สอง เดือนนั้นทำไปได้แล้วกว่า หนึ่งแสน แผ่นเลยนะคะ และอาจต้องใช้เวลานับ สิบ ปีกว่าจะเสร็จสิ้น เพราะว่าตำรามันเยอะมากเลยค่ะ ดีค่ะดี สู้ๆไปเลยนะคะ เผยแพร่เยอะเลย ซีรีส์วัดยังไม่ได้จบนะคะ เพราะว่าความท้าทายในการมาวัดในทิเบตอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเราต้องมีพลังขาที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะ และต้องมีปอดที่ขยายรับอากาศได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าวัดส่วนใหญ่นั้นจะสร้างบนเนินเขาสูงถึงสูงมากค่ะ ห้องและอาคารที่ใช้รักษาพระพุทธรูป หรือว่าทำพิธีกรรมทางศาสนานั้นก็จะเล็กและแคบนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ ก็คงจะได้อุ่นแหละ แต่ว่าในวันสำคัญทางศาสนานั้นแนะนำนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะให้สวดภาวนาที่บ้านแทนนะคะ เพราะว่าคลื่นมหาชนนี้สุดๆไปเลยค่ะ อย่างวัดไทยชิลุนโปนะคะ วันสำคัญทางศาสนานั้นจะมีชาวบ้านสวดมนต์เดินรอบสถูป ตั้งใจว่าจะถ่ายรูปไกลๆนะคะ เพราะว่าเห็นจำนวนคนแล้วเข้าไปไม่ไหวแน่ๆค่ะ แต่ก็หลุดเข้าไปในฝูงชนซะงั้น กะจะฉีกออกมาจากอีกฝั่งเหมือนขับรถเปลี่ยนเลนตอนชั่วโมงเร่งด่วนในกรุงเทพ แต่สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นนั้นมักจะแตกต่างกันเสมอนะคะ สรุปเข้าไปแล้วนะคะ ต้องเดินวนเกือบสิบรอบค่ะ เปลี่ยนเลนก็ไม่ได้ ถูลู่ถูกลางอยู่นานนะคะ จึงดีดตัวออกมาจากฝูงชนมาได้ค่ะ อีกวัดหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คือวัดรองบุกนะคะ ที่อยู่บนที่สูงที่สุดในโลก เพราะว่าอยู่ใกล้ทางขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์ฝั่งทิเบตค่ะ ความเก๋ไก๋ของวัดนี้ก็คือมีพื้นที่แบ่งเป็นโฮสเทลนะคะสำหรับนักปีนเขาเอเวอเรสต์ด้วยนะ เพราะบริเวณนี้แทบจะไม่มีที่พักค่ะ อยู่ในเขตอุทยานนะคะ จะมีแคมปิ้งก็ไม่กี่หลังค่ะ ให้นักท่องเที่ยวที่จะปีนเขา แต่ที่พักและวัดนั้นเขาจะแยกออกจากกันนะเพื่อป้องกันความสับสนในกุฏิพระในห้องพักกันแน่นะคะ แต่ที่ต้องยอมใจนะคะ ก็คือหลวงพ่อที่จำวัดที่นี่ค่ะ คือวัดเนี้ยมันอยู่ไกลมากเลยทุกคน บ้านคนนั้นก็แทบจะไม่มีเลยนะ ที่สำคัญคืออากาศหนาว และออกซิเจนนั้นเบาบางมากค่ะ ทำถึงจริงๆค่ะหลวงพ่อ